ยมันส่องไฟมาเห็นไหมน่ะผมจะกลับบ้านครับผมจะกลับบ้านครับอะไรที่ไม่ได้ปล่อยปล่อยน้องมันไปเถิดขอแล้วนะบ้านพี่เด็กมันไม่มีอะไรหรอกมีแต่เด็กก็รู้ใช่ไหมนี่ม็อบอ่ะบอกเพื่อนว่าเบาๆหน่อยแล้วกันนะก็รู้ใช่ป่ะขอแล้วกันนี่นะ รู้นะไปแล้วครับหลายไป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 ครับหลายไป่อยไปเก่งว่ะหลายไปบเ่นอะไนะไรวะเหี้ยี่สมนหมดเลยอ่ะไปลายแล้วขึ้นเมื่อกี้เขาบอกว่าอะไรนะล่อยยนนี้เลยมันไม่ยนมาเลยไปจบไป โอเคตกใจมัยทำไมเปนอย่างนี้เราจะทำไงเออนี่ไงไปข้างหน้าไม่ใช่ไปข้างหน้าเราเป็นตำรวจนะไม่เกี่ยวมันเกี่ยวที่ว่ามันผ่านมาทำไมมันคิดอย่างนี้เข้าใจว่ามันบอกไม่ไม่ได้ยินที่มันพูดไงมันบอกว่ารู้ไหมโอ,โอ๊ยมองไม่เห็นอ่ะโยนห่วงยางมาใส่แล้วก็นนยิงนนมีมไลฟ์เฟิซด้วยเมื่อกี้เห็นปะบีซีทูโดนอะไรแล้วเมื่อกี้เห็นปะ